การจ้างงานนี่อันนี้ล่าสุด
ข่าวดีข่าวดี
ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะฮะ
ครับ
คณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิด
อื
ด้วยเศรษฐกิจ
ม
BCG นะครับเป็นโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล
โอ้ครับ
U2T for BCG นะครับมีการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่และประชาชนในพื้นที่รวมกว่า
โอ้โห
68,350 คน
ครับ
นะครับเพื่อร่วมทีมกับทางกระทรวงการศึกษานะครับกระทรวงอุดมศึกษานะครับและทางมหาวิทยาลัยในพื้นที่ต่างๆนะครับร่วมกับภาค
อืม
ประชาสังคมหน่วยงานภาคส่วนต่างๆนะครับเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากเป็นรายตำบลครอบคลุมทุกตำบลทั่วประเทศนะครับมีการจ้างงานในระยะเวลา3เดือน
ครับ
ก็คือกรกฎาสิงหาและกันยายนนี้นะครับจ้างทั้งหมดกว่า
อื ม
68,000 อัตรากระจายอยู่ในพื้นที่ 7,000 กว่าตำบลทั่วประเทศนะครับซึ่งท่านที่
ครับ
สนใจมองหางานว่างอยู่นะครับตอนนี้ท่านก็คอยฟังข่าวจากทางสถาบันการศึกษาในพื้นที่ของท่าน
ครับ
หรือว่าทาง Facebook แฟนเพจของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ